แต่ดูแล้วปะได้ไหมเนี่ย ดูชัดๆเพื่อนๆเนี่ย วิ่งมาอยู่ดีๆโอ๊ตมัน
50 50
มาดูกันครับ นี่คุณสั่งอะไรมาหรือว่าเขาให้เราชิม เวลามาทีไรร้านนี้ก็ให้เราชิมทุกทีฮะ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ โดโด้พาเที่ยว เที่ยวไปไม่กลับบ้าน ตอนนี้ประมาณทุ่มกว่าๆฮะผมยืนอยู่ กับน้องแดง เปิดสัญญาณ ฉุกเฉินไว้ กับน้องแดง ที่ถนนราชพฤกษ์ฮะ ปรากฏว่า จะมาทานข้าวกัน มาซื้อของแล้วก็มาทานข้าวกัน ก็ปรากฏว่าขับอยู่ เสียงพึบ แล้วก็พึบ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 เลยครับ ก็อยู่ในรถก็คิดว่ายางน่าจะโดนอะไรแน่นอนแหละยางหลังขวา นี่ครับเดี๋ยวให้ดู ไปดูมาแล้วล่ะโดน เหล็กอะไรสักอย่าง หนาประมาณแค่นี้แต่ยังไม่ได้ดึงออกจากยางฮะ เหมือนกับว่าเป็นเหล็กแล้วก็น่าจะมีอะไรแหลมๆอ่ะเดี๋ยวช่างมาแล้วก็ ดึงออกมาดูแต่ตอนนี้ยังไม่อยากไปถ่าย ยางด้านนู้นหลังฝาด้านนู้นเดี๋ยวจะอันตรายนะเดี๋ยวรอช่างมาก่อนก็ โทรไปมีบริการปะยาง24 ชั่วโมงนะฮะ ก็ตอนนี้มันมืดค่ำด้วยเดี๋ยว เขากำลังเดินทางมา น่าจะมาถึงแล้วถึงพอดีช่างใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ ผมเอาไฟไปส่องดูแล้วล่ะปรากฏว่าโดนเหล็กอะไรไม่รู้อ่ะ
อ๋อมีเหล็กคาเลยเหรอ
คาเลย
ใหญ่ไหม
แล้วมันแบบมันพึบแบบขับอยู่อ่ะ มันยังพึบเหมือนกับ ไม่มีแต่มันไม่มีเสียงระเบิดนะไฟฉายไหม
โอ้ยอย่างนี้ปะไม่ได้แล้ว
ใช่
เหล็กมันต้องไปปะสตรีมอย่างเดียว แล้วเปลี่ยนยางอะไหล่เลย
ต้อง ก็เปลี่ยนแล้วน้องก็จะต้องเอาไปใช่ไหม
ไม่ผมเปลี่ยนอย่างเดียวเปลี่ยนยางอะไหล่ให้พี่อย่างเดียวแล้วพรุ่งนี้พี่ก็ไปปะเอาเอง
เอายางไป อ๋อ
ไปพี่เอาเอง
หมายถึงว่าเอาเข้าร้านไป
ใช่ไปเข้าร้านเอาเอง
อ๋ออันนี้ก็คือบริการเปลี่ยนมาเปลี่ยนให้อะไรให้
ใช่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 
อ๋อยังนึกว่าจะเป็น
เพราะว่า ถ้ามันเล็กๆรูเล็กๆอะไรเงี้ยมันก็สามารถปะได้ผมก็จะปะให้ตรงนั้นไง
ก็ทำเลยได้ แต่ว่าอย่างนี้ไม่ได้
อันนี้มันใหญ่ไปมันต้องไปทำที่ร้านอย่างเดียว
แล้วตอนนี้ต้องยังไงฮะเอาเครื่องมือ
มียางอะไหล่ไหม
มี
มีคนมาช่วยอะไรเงี้ย
อ่า ใช่ใช่แล้วผมออกต่างจังหวัด
พี่มีกุญแจกันขโมยไหม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวหยิบ
มันจะต้องมีกุญแจขันน็อตกันขโมยช่วยอะไรเงี้ย
อ่า เดี๋ยวหยิบให้เดี๋ยว
อันนี้ก็สำคัญที่ต้องเก็บติดรถไว้ตลอดเลย
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เพราะมันจะเป็นการขโมยยางอะไหล่และชุดเครื่องมืออยู่ขวามือเรา ตรงนี้มันจะเป็น
ฮะนี่ได้โอกาสเลยครับ
ครับ
ช่างจะมาสอนเลย <laughs> ชุดเครื่องมือที่มากับรถ
ใช่ที่มาให้มากับรถ
อืมแต่ว่าของช่างเนี่ยก็มีเครื่องมืออยู่แล้วล่ะ
มันจะมีแม่แรง ถูกครับ
คราวนี้ก็จะมาสอนเป็นแม่แรงกำลังเอาแม่แรงออกมา
อันนี้ส่วนมากช่าง อันนี้ก็ห้ามหายห้ามยืม ตัวนี้มันจะเป็นสำหรับตัวขันยางอะไหล่
อืมอืม
ห้ามยืมห้ามหายเลยเพราะไม่งั้นกรณีที่ไปต่างจังหวัด มีคนมาช่วยมันต้องเอาตัวนี้ขันยางอะไหล่ลงพรุ่งนี้ช่างจะไม่มี
อ่าอ่าอ่า
ปั๊บอันนี้ก็จะเป็นแม่แรงของมันนะ
อ่าอ่าแต่ว่าไม่ใช้ใช่ไหมฉันยังใช้อันนี้
ไม่ใช้ไม่ใช้ช่างจะใช้อันนี้อย่างเดียว
อืมอืม คือผมบอกช่างก่อนว่าตั้งแต่ผมซื้อมาไม่เคยมีเหตุ ก็เลยไม่เคยเอามาลองใช้เลยยังอยู่ในห่อพลาสติกอยู่เลย มา กุญแจ สำคัญถ้ามีการล็อกยางล็อกกันหายยางอะไหล่ต้องมีกุญแจไว้
ถูกต้องครับ
อ่า
เพราะบางคนไม่เก็บไว้ในรถเอาไว้บ้านอย่างเงี้ยยุ่งเลยทีนี้
นี่ช่างเขาที่ศูนย์สั่งนักษณาว่าบอกเขาให้ดันจากข้างในนะถ้าเวลาทำ อันนี้ก็จะเอายางออกมา ผมมีไฟช่วยด้วย เพื่อที่จะไขเอายางออกมาฮะ ลงมาแล้ว ตอนนี้มีลมไหม
ลมไม่มีปัญหา ช่างมีที่เติมลมมา
นี่ไงผมถามเพื่อให้ช่างเขาตอบว่าสมมุติว่าไม่เคยดูแลแล้วมันออกมาลมไม่มี
ก็ตามช่างจะ มีที่เติมลมมาให้
อ่า ทางนี้นี่เนี่ยเขาก็มีที่เติมลมมาถึงแม้จะมามอเตอร์ไซค์แต่สรุปว่าของผมมี ใช่ไหมฮะ มีลมฮะ
ของพี่มีลมอยู่
มีลมอยู่
มันอาจจะมีลมบางที พอใส่รถไปแล้วบางทีมันอาจจะแบนลงมาหน่อย
อ่า อ๋อ
พี่ใช้ล้อนี้เลยก็ได้
ใช่เพราะมันเป็น
ส่วนมันเป็นใช้เดียวกันแบบเดียวกัน
ฮะ
แล้วส่วนอันนั้นพี่ไปปะไว้ก็สำรองไว้เป็นยางอะไร
แต่เดี๋ยวช่างก็จะเอาเก็บเข้าตรงที่ไว้ยางอะไหล่เหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
แล้วไปถึงร้านก็บอยเขาถอดเอาออกมา นี่ฮะ ก็เป็นความรู้ด้วยนะฮะเพื่อนๆ ทำคลิปเป็นความรู้ไว้ด้วย <laughs> อุปกรณ์มีพร้อม มีเขาเรียกว่าไอ้เข้ใช่ไหม
อันนี้เรียกแค่น้อย
คือถ้าเกิดไม่มีนี่เราต้องใช้ไอ้ตัวนี้ของเรา
ใช่ใช้ตรงนั้น
แต่นี่ก็มีไอ้เข้น้อยมาเพียงแต่ว่าเอาไว้เนี่ยเพื่อมาไขเอายางอะไรของเราออกมาให้ได้
ถูกครับ แล้วก็ถ้าพี่ใช้ ตัวนั้นใช่ไหม
ครับ
จุดยกที่มันตรงนี้
มาดูจุดที่จะ ยกจุดที่จะยก
นี่พี่ยกตรงนี้เลย
จะต้องอยู่ตรงนี้ จะเป็นไอ้เข้หรือจะเป็
หรือ แม่แรง
น
มากับรถก็ได้
ก็ต้องมาไว้มายกตรงนี้
อันนี้ส่วนใหญ่ผม ไม่จะเข้าได้พี่เป็นแนวตั้งใช่ไหม พี่ต้องยกตรงช่วงนี้
มีคนอยู่ในรถไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรครับ แต่พี่ต้องยกช่วงนี้เลยเนี่ย แม่แรงติดรถยกตรงแถวนี้
ที่มันเป็นคานอยู่
ใช่ ส่วนของผมมันเตี้ยๆผมก็ยกตรงนี้
อ๋อ
มันเตี้ยสุดต่ำสุดอ่ะ เราจะยกแม่แรงได้น้อยขึ้นไง แม่แรงเราไม่ต้องยกสูงมาก
เอาน้ำอะไรเกี่ยวกับผมไหมเอาน้ำแอร์ <laughs> ไอ้ไฟกระพริบผมมีติดอยู่ฮะ เพื่อนเห็นตรงนั้นเป็นไฟกระพริบอะไรมันเป็น ไฟฉุกเฉินแล้วก็ไฟที่เอาไว้เวลาเดินทาง บางทีมันต้องใช้ นี่ยกประมาณนี้แล้วใช่ไหมฮะ
ยกล้อลอยอะครับ
ให้ล้อลอย แต่ก่อนที่จะยกนี่เห็นช่างเขามาไขน็อตก่อนใช่ไหม เห็นช่างมาไขน็อตให้หลวมก่อนใช่ไหม
ก่อนที่จะยกคลายน็อตก่อน
ไขน็อตก่อน
คลายน็อตแล้วค่อยยกล้อขึ้น
ก็เสี่ยงอันตรายเหมือนกันเนาะช่างเนาะเดี๋ยวผมยืนส่องไฟไว้ให้ เขาเห็น มายืนส่องไฟให้เขาเห็นคนฮะ ให้มันสว่าง แต่ดูแล้วปะได้ไหมเนี่ย ดูชัดๆเพื่อนๆเนี่ย วิ่งมาอยู่ดีๆโอ๊ยมัน
50 50
อาจจะได้ไม่ได้ไม่รู้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ผมมันเป็นเหล็กไอ้นี่เลยอ่ะ เหล็ก
ทำถนนเนี่ยครับ
เหล็กทำถนนน่ะ ถ้าไม่ได้ก็ต้องซื้อใหม่ <laughs> เข้าที่ อ๋อเอาเข้ามันก่อน เดี๋ยวผมเสร็จแล้วผมควรจะเข้าเช็คลมไหมเนี่ย
เดี๋ยวช่างเช็คให้
ช่างมีเครื่องเช็คติดเรียบโอ้สุดยอด ช่างเขามีเครื่องเช็คว่าลมพอไม่พอก็เติมให้เลย
ใช่ครับ
สุดยอดครับเดี๋ยวตอนท้าย จะให้พี่เขาบอกนะ บริการชื่ออะไรเบอร์โทรศัพท์อะไร นี่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงฮะโทรไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเขาก็มาแล้ว ส่องไฟผมยืนส่องไฟให้คนเห็น รถจะได้เห็น สร้างความปลอดภัย ยืนส่องไฟให้รถเห็น ใส่น็อต แล้วตรงนี้ไฟไม่ค่อยสว่างด้วย ยืนส่องไฟให้ ตอนนี้ก็คือเอายางเก่า ไข เอา ไอ้เข้ออก ดูสิยางมีลมไหมแบนไหม ก็ได้เนาะ ช่างก็จะเช็คลมให้ฮะนี้ วัดลม
เรือปกติครับ
เท่าไหร่ฮะ
35
อ๋อเป๊ะ
ปกติ
ปกติไม่ต้องเข้าเติมไม่ต้องเติม
ไม่ต้องเติมไม่ต้องทำอะไรละ
อันนี้ขั้นตอนต่อมาเดี๋ยวช่างเขาก็จะเอาอันนี้ เอาอันนี้เก็บเข้าที่ อ๋อไข ให้แน่นด้วยมืออีกครั้งหนึ่งฮะ ดูอีกที เหล็กทำถนนเลยอ่ะ
แต่มันบอก
เก็บเข้าที่ ส่องไฟให้เขา แล้วก็จะกว้านเอา ดีที่อยู่ในกรุงเทพเนาะ
ครับ
ถ้าไปในป่าในเขาแล้วผมเดินทางบ่อยด้วย <laughs> เรียบร้อยเลย ของที่ของช่างนี่
กรุงเทพปริมณฑลบางส่วน
บางส่วน
ครับ
ก็โทรมา24 ชั่วโมงไหม
24ครับ
24 ชั่วโมง เดี๋ยวให้ทำให้เสร็จก่อนเดี๋ยวสัมภาษณ์ ชัดๆอีกทีหนึ่ง ต้องบอกเพื่อนๆเลยฮะไม่ใช่ง่ายนะเนี่ย ช่างเขาต้องนอนกลิ้งอยู่กับถนนเลยเมื่อกี้เนี่ยเพื่อนๆ <laughs> อ๋อนี่เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
อ๋อเข้าที่ไปแล้วใช่ไหมฮะยาง
เข้าที่ล็อกแล้วก็เดี๋ยวเราใช้นี่ล็อกอีกที แต่ถ้าไม่ล็อกก็ได้ไม่ล็อกก็
ยังไม่ล็อกเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเสร็จแล้วก็ค่อยให้ช่าง
เพราะเดี๋ยวเราพรุ่งนี้ไปทำ ใช่ครับให้ช่างมาจัดการให้ที
อีกทีหนึ่งเดี๋ยวอันนี้ผมเก็บเข้ารถ ยังไม่ต้องล็อกอ่ะใครจะขโมยไปตอนนี้ก็ <laughs> ยังแบบ ช่างก็ช่วยเก็บให้เรียบร้อยฮะ เดี๋ยวจะบอกเพื่อนๆว่าบริการโอ้ดีเยี่ยม
ครับ
แถมเห็น
ฝากติชมในเพจด้วยพี่
เดี๋ยวบอกเพจหน่อย ผม มาถึงเห็นไลฟ์สดอ๋อพี่ไลฟ์เลยไม่ได้ไลฟ์สดบอกว่า <laughs> เดี๋ยวถ่ายให้ FC ดู
ได้
ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยเก็บงานให้เรียบร้อยแถมให้ความรู้ด้วยฮะ เรียบร้อยขอบพระคุณมากครับเดี๋ยวผมสัมภาษณ์ก่อนเพื่อเป็นประโยชน์กับ
เรียบร้อยครับ
FC ผม
ครับผม
บริการอันนี้ชื่อร้านอะไรก่อน
อันนี้ตอนที่พี่ search ไปมันจะมีหลายเว็บไซต์มากที่ทำแบบเนี้ย
อ่า อ่า
แต่ถ้าเป็นเว็บของผมมันจะเป็นร้านปะยาง .com
อืม
www ร้านปะยาง .com
ครับ
มันก็จะเป็นศูนย์รับงานให้เรา
24 ชั่วโมง
24 ชั่วโมงถ้าคุณพี่มีปัญหาเกี่ยวกับยางทั่วกรุงเทพเนี่ยปริมณฑลบางส่วนนะคุยกับทางศูนย์ได้เลย
อ่า ครับ อ่า
แจ้งอาการแจ้งรถ
ครับ
แจ้งรุ่นรถอะไรเงี้ยอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงไหน
ถ้าไม่เดี๋ยวทางศูนย์เขาจะให้
บอกพิกัด
ส่งช่างมา
อืม
ก็คือเดี๋ยวคุยกับช่างอีกทีหนึ่ง
อืม
ถ้าแจ้งพิกัดไม่ถูกต้องก็เดี๋ยวคุยกับช่างช่างเขาอาจจะให้ add ไลน์
ครับครับ
แล้วก็แชร์ location มาเดี๋ยว
ก็เหมือนเมื่อกี้นี้เขาก็บอกเดี๋ยวช่างจะโทรหา
ใช่แต่อันนี้พอพี่บอกมาปุ๊บเนี่ยผมรู้เพราะว่าอยู่ละแวกตรงนี้
อยู่ละแวกตรงนี้
เรามาได้เลยอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
แต่ถ้าในกรณีช่างไม่รู้ช่างก็จะขอคุณพี่ add ไลน์
อ่า
add ไลน์เสร็จแล้วแชร์ location มา
ส่ง location
แต่เดี๋ยวช่างเขาจะเดินทางมาภายใน30 นาที
ครับ นี่ก็30 นาทีไม่ถึงด้วย
ครับ ครับประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับ
มารวดเร็วมาก อาจจะอยู่ใกล้กัน
ก็ถ้าเป็นเบอร์ถ้าอยากได้เบอร์เลยก็เอาเบอร์นี้เลยครับ
ครับ อ่า
ขออนุญาตฝากนิดนึง
ได้ครับ
099
อ่า
526 1260
อ่า
อันนี้โทรไปจะเจอคุณแจ็ค
อืม
คุณแจ็คก็จะเป็น call center ที่คุณพี่โทรมาตอนแรกนะคือคุณแจ็คเป็นคนรับงาน
ครับครับ ครับ แล้วก็จะ
แล้วก็จะส่งช่าง
ส่งช่าง
ไปตาม
มาอย่างรวดเร็ว
อย่างรวดเร็วครับ
ซึ่งไม่ได้มีพี่คนเดียว ช่างเนี่ย
ทั่วกรุงเทพประมาณ10กว่าคนครับ 18 คนก็คือ
เออ มี10 กว่าคนใครอยู่ใกล้ตรงไหนก็จะให้คนนั้นอืม
ถูกต้อง ช่างจะไปหาภายใน30 นาที
ใช
ทาง call center เขาจะรู้แล้วว่า
่
พี่อยู่ตรงนี้ช่างคนไหนอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยเขาจะส่งมาเขาจะแจ้ง
ครับ อืม บริการดีรวดเร็วทันใจสนนราคา
ครับผม อยู่ที่650 บาทครับ
เนี่ยที่
แต่อันนี้คือค่าบริการนะแต่รวมปากที่มันสามารถปะแทงตัวหนอนได้หน้างานก็คือจะจบที่650
ค่าบริการนี้แหละ ที่จริงถ้า แตกไม่เยอะปะตรงนี้เลย
ปะตรงนี้ได้มันคือสมมุติที่เหยียบตะปูตัวเล็กๆเนี้ยมันแบนเราก็สามารถปะตรงนี้ให้ลูกค้าได้เลยจบที่650แต่ถ้ากรณีที่แบบว่าแผลมันใหญ่อย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ครับ
ต้องเอาไปทำที่ร้านคุณพี่อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มจากหน้าร้าน
ก็ตรงนั้นว่ากันไป
แต่ว่าตรงนั้นว่าเขาปะให้เท่าไหร่300แล้วก็ทางช่างเขาจะคิดแค่ตรงนั้น
แต่ว่าค่าบริการเฉพาะมาเนี่ย
ค่าบริการก็650
24 ชั่วโมง
24 ชั่วโมงค่ะ
จะดึกจะดื่นแค่ไหนก็
นี่ 650ก็คือแจ้งมาอยู่ที่บ้านอยู่ที่คอนโดเลยแจ้งได้เลย
650 อ๋อโอเคครับ ครับ แล้วนี่ช่างชื่ออะไรคุยกันนั่งนะ
ช่างปอครับช่างปอ
ช่างปอครับโอเคขอบคุณช่างปอมากครับบริการดีสุดยอดเดี๋ยวผมจ่ายตังค์ช่างปอก่อน
ครับสวัสดีครับครับ ครับ
เสร็จเรียบร้อยครับหิวข้าวยัง ขับรถมาเกือบทุ่ม <laughs> แต่ว่าตอนนี้2 ทุ่มฮะแต่ว่าก็เดี๋ยวไปหาอะไรกินเนาะ พี่โอโดสวัสดีครับ FC ก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เป็นยังไง ประสบการณ์ยางแตก <laughs> เพื่อนๆครับก็ ถ่ายทำคลิปให้เป็นประสบการณ์เนาะเผื่อใคร ได้ประสบเหตุประสบอะไรแบบนี้ก็จะได้มีทางออก นะครับ เบอร์โทรศัพท์อะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมก็ขึ้นไว้ให้ละ แล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายหน้าเพจของเขาไว้ตอนท้ายด้วยนะฮะเผื่อใครมีปัญหาอะไรกรุงเทพและปริมณฑล ก็ลองใช้บริการดูนะแบบนี้บางทีมันเป็นเรื่องที่
อุบัติเหตุนะ
ไม่คาดฝันนะ
อืมขับมาดี
ไม่คาดฝันว่ามันจะเกิดกับเราขับมาดีๆนะฮะ เดี๋ยว ตอนสว่างตอนท้ายเดี๋ยวพรุ่งนี้สว่างๆไปที่ร้านปะยางเดี๋ยวถ่ายเพื่อนดู ความเสียหายอีกทีหนึ่งว่า มันเป็นเหล็กก่อสร้างเลยอยู่กลางถนนนะ
ๆมันหลุดอ่ะ
โอเคครับหิวข้าวหิวข้าวครับ <laughs> หิวข้าวหิวข้าว ก็มาร้านประจำของเราฮะ <laughs>
ซี่โครงหมูอบไทยเนี่ย
นี่
ทานแล้วยังครับทานแล้ว
อันเนี้ยผมบอกผมอยากกินอันนี้ ได้ข่าวว่าเฮียเออร์มาใช่ไหม
ครับ
เฮียเออร์มา
เดี๋ยว
<laughs> เฮียเออร์มา
มาครับ
ผมไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเขาก็บอกว่าอุ้ยเขารู้จักผมได้ยังไงอ่ะผมตามอาจารย์ไปกินร้านยู่เฮงอยู่ๆนั่งอยู่เขาบอกว่าสวัสดีเฮียเออร์เขาบอกแหมก็เฮียดังจะตายไป <laughs> ใช่ครับ นี่เขาก็ดูประจำอ่ะเชิญชวนเขามาใหม่
เชิญชวนครับเมีกับข้าวอีกหลายอย่างที่ยังไม่ได้ทานต้องมาลองกันนะครับ
มีอะไรอร่อยอร่อยอีกเนาะ
อีกหลายรายการครับ
นี่ครับ เนี่ยตอนนี้มาวันนี้ไม่มีอะไรมากครับ หิวข้าวจากยางแตก หิวข้าวจากรถยางแตกมาเอามาดูในครัว <laughs> นี่ครับ มาดูกัน คุณสั่งอะไรไป ผัด
นะ
คะน้าแล้วอะไรอีก
ผัดขะแหนง
คะน้าแล้วก็ขนง ปลาเค็มใช่ไหม สั่งโซดาให้หน่อย อันนี้เขาแนะนำว่าวันนี้หน่อไม้อร่อย ก็ แล้วพี่โดมีอะไรกิน สั่งอะไรโดโด
พี่โดก็กินได้ก็ อะไรอ่ะ
อันนี้เราเหลือคะน้ากับขนงใช่ไหม
นี่ก็กินได้
มาแล้ว นี่ครับ น้องขอโซดาเย็นๆกับน้ำแข็งมาหน่อยน้ำแข็ง3แก้วครับ นี่ครับ
ก็กินนี้เจ็บโป๊
ผัดผักบุ้ง ไข่โป อ่ะ อย่าเพิ่งใจเย็น <laughs> มองกล้องหน่อย มาดูกันครับนี่คุณสั่งอะไรมาหรือว่าเขาให้เราชิม
ให้ชิม
เวลามาทีไรร้านนี้ก็ให้เราชิมทุกทีฮะ
อาหารแนะนำค่ะ
วันนี้ก็คงจะ คลิปจะยาวนะฮะ ดูเรื่องปะยางแล้วอะไรแล้วมาดูอาหารสวยๆกันมั่ง นี่ฮะ <laughs> ได้ความรู้เรื่องปะยางเรื่องอะไรก็เลย เอาอาหารสวยๆ มาให้เพื่อนๆชมฮะ
ทานด้วยกันนะคะ
ข้างหลังไฟแดงไฟลุกเลย พัดอยู่ข้างหลัง
แผนกไฟ
ก็วันนี้ ชีวิตของเราก็ย่อมมีอุปสรรคนะครับเพื่อนๆครับ ก็ ถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้เห็น แล้วก็ให้เห็นอาหารสวยๆฮะเดี๋ยวขออนุญาต เรื่องกับข้าวเรื่องกินข้าวก็คงจะ เท่านี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าว ให้อร่อยนะเพราะร้านยู่เฮงเขาอร่อยอยู่แล้วนะฮะ เป็นร้านประจำร้านที่เวลาเราหิวเราก็จะแวะมาที่นี่ใกล้บ้านด้วยอร่อยด้วยแล้วก็ สนิทสนมคุ้นเคยกัน
ทานด้วยกันนะคะ
แล้วมาก็มีรถแลกแจกแถมเนี่ยก็เอามาให้ชิมอีกแล้วนะโอเค นะครับ งั้นก็ปิดคลิปเลยดีกว่าครูตั๊ก วิดีโอถ้าชอบฝากกด
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคุณด้วยนะครับ
Subscribe ให้น้อง
เท่าไหร่นะครับ
โดโด้หน่อยนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบายบ๊ายบายขอทานข้าวก่อนครับ
ครับบ๊ายบาย
หิวหิวหิวคลิปต่อไปนะครับ ฝากติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับ เช้าวันรุ่งขึ้นแล้วครับเพื่อนๆครับ มาดูชัดๆอีกที โดนเข้าไปอย่างนี้ ช่างมีความเห็นว่าไงฮะ ปะไม่ได้
ปะไม่ได้ครับพี่เพราะแผลมันใหญ่
ปะไม่ได้เนาะ
แท่งเหล็กแท่งเบลอใช่ครับ
แล้วก็อายุยางก็
อายุยางก็3 ปีแล้วครับผม
คือปะไปเดี๋ยวมันก็เพราะเนื้อยางมันไม่ได้
เนื้อยางหายไปหมดเลยครับตอนเนี้ยคือมันเห็นตัวเนื้อผ้าใบไปเลย
นี่
นั่นแหละครับเนื้อผ้าใบตัวเนี้ยแล้วก็เหล็กแท่งเหล็กตัวนี้ใหญ่มากเลย
เรียกว่าหนัก
<laughs>
แล้วข้างในมันเป็นไงยาย เพื่อนฮะเป็นเรื่องฮะ เป็นเรื่องทะลุแม็ก เรียกว่า
พี่ลองหงายหน้าให้หน่อย
ทะลุแม็ก นี่เหล็กถนนเลยใช่ไหมเนี่ยมองไม่เห็นไม่รู้มันมายังไง
ลองหงายหน้าให้หน่อย
ก็เลยต้องมาเคลมกับประกันที่ศูนย์ อีซูซุ เท่ากับว่าแม็
เดี๋ยววางลงไปเลยก็ได้
กอันนี้ใช้ไม่ได้เลย เนาะอย่างนี้ซ่อมไม่ได้เนาะแม็กซ่อมไม่ได้เนาะ แม็กนี้ต้องเปลี่ยนแม็กก็ต้องเคลม ก็ มาที่ศูนย์อีซูซุ ตรงนี้สายเลยนะตรงนี้เราเรียกว่าศูนย์อีซูซุ ศูนย์อีซูซุสาย 4 นะฮะพุทธมณฑลสาย
ได้
4บริการดีมากนะ ที่นี่ บริการสุดยอดตั้งแต่ซ่อมคราวที่แล้วแล้ว แต่ว่าสี่เส้นเก่าก็เปลี่ยนมาเรียบร้อยนะ เปลี่ยนใหม่หมดสี่เส้น แต่ปัญหาคือตอนนี้เราจะไม่มียางอะไหล่ แม็ก เอากลับไปก่อนน่าจะนานไหมน้อง
เดี๋ยวรอประกันอนุมัติประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ
อ๋อ ครับ
แล้วก็สั่งยางยางเนี่ยใช้เวลาสั่งประมาณ2 สัปดาห์
ตอนนี้ก็คือหมายถึงว่าให้ยางด้วยพร้อมแม็กด้วย
ใช่
อ๋อยางกับแม็กครับ แต่เดี๋ยวก็อะไรยังไงก็แจ้งรายละเอียดโทรหาผมอีกทีนะ
ได้ค่ะ
ครับครับ โอเค เจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้ ขอบพระคุณครับ